ค่ะยามไม่มีก็ได้มะม่วงกวนไว้กินค่ะ สวัสดีค่ะ มาเก็บมะม่วงเขียวเสวยกันนะคะ เอ๊ะผลเหลือบ้างไหมน้อนี่ อุ้ยร่วงทิ้งหมดเลยค่ะ ทิ้งหมดเลย เหลือไม่กี่ลูกค่ะ อยู่บนต้นนน อยู่บนต้นโน้นมองเห็นหนึ่งลูก ต้นนี้อายุยืนมากเลยค่ะ อายุยืนยาว ตั้งแต่ลูกยังเล็กๆนะคะ จนลูกเขา30แล้ว ต้นมะม่วงนี่อายุ30ปีแล้วนะคะ ทนทานมากเลยค่ะ ชมนะคะ ชมสวนนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมสวนนะคะ หัวปลีนั่นก็โอ้โห สุดยอดเลยหัวปลีนั่นน่ะ ยังออกหน่อออกอะไรอีก อู้เยอะแยะเลยค่ะ อู้ปลีตรงนู้นก็สุดแล้วเนาะ เก็บได้แล้ว เอ๊ะไหนมะม่วงมีแต่สูงนะคะเนี่ย นารีจะเก็บถึงไหมเนี่ย ดูบนหลังคานะคะ บนหลังคาก็ร่วงทิ้ง ตรงนี้มีอยู่ 2-3 ลูก เดี๋ยวจะเก็บมะม่วงก่อนนะคะ เก็บได้ไหมเนาะ ตรงนี้ก็ไผ่นะคะ ไผ่หมาจูนะคะ ตรงนี้เป็นหมาจูค่ะ หมาจูแรกๆอ่ะหน่อเยอะมากเลยค่ะ ปีนี้ไม่หน่อไม่ขึ้นเลยค่ะ เกิดจากอะไรคะ เราไม่ได้ถม เราไม่ได้เอาปุ๋ยอะไรมาลง เอาแกลบอะไรมาลงซ้ำหรือเปล่าเนาะ หน่อไม่ขึ้นเลยค่ะ ตรงนี้มันหลายปีแล้วค่ะ อันนี้มันออกหน่อใหม่นะคะเนี่ย ต้นเขียวๆนี่คือขึ้นใหม่หมดเลยค่ะ ไอ้ต้นสีน้ำตาลนั่นก็คือหมดอายุไขของเขา เขาขึ้นใหม่แสดงว่าเราต้องใส่ปุ๋ยทับอีกเนาะ มีปุ๋ยมีอะไรก็มาลงอีกนะเพิ่งมีหนึ่งหน่อ แล้วนารีจะเก็บมะม่วงได้ไหมคะเนี่ย เก็บยากเช่นกันนะคะ เพื่อนๆ เก็บยากเก็บยากเด้อบัดนี้ เดี๋ยวนะ เก็บยังไงจะได้ มันสูงมากๆเลยไผ่นี่ก็หนัก มันหนักเกิน ไหนล่ะ ไม่เห็นมีเลย มาเก็บตอนมะม่วงจะหมดแล้วนี่ จืด ร่วงทิ้งหมดเลยพี่น้อง โอ้ย3 4โอ้ยเป็นสิบเป็นร้อยลูกอะที่ร่วงทิ้งน่ะ เสียดายจัง เขียวเสวยเสียดาย จัง เก็บเลย หนัก หนักมากเลย หนักมากเลย ได้แล้วได้แล้ว ทิ้งเป็นร้อยๆลูกเลย เสียดายเขียวเสวยนะคะ เขียวเสวยถ้าเราไปกวนก็จะเนื้อขาวๆไม่ค่อยสวย เก็บฝั่งนู้น ไหนอีกล่ะ ไม่มีแล้วร่วงทิ้งหมดเลย ได้แล้วได้แล้วโอ้ยยุงกัดแก้ม โอ้ยยุง คุณผู้ชมค่ะเสียดายมากเลยค่ะ เสียดายมะม่วงมากเลยค่ะ เก็บได้แค่นี้ค่ะจากเป็นร้อยลูกอ่ะ ร่วงทิ้งหมดเลยค่ะนี่จ้ะ แบบนี้นะคะ มันก็เน่าเสียหมด แม้แต่ไก่ก็ไม่มองนะคะดูนะคะ ดูนะคะ เขียวเสวยนะคะ อร่อยขนาดนี้ ยังไม่มีเวลาเก็บกินอีก โอ้ เยอะมากเลยค่ะ ร่วงทิ้งร่วงทิ้ง ช่วงเดือนที่แล้วอ่ะ นารีไม่ค่อยจะอยากทำอะไรช่วงนี้ นึกอยาก เก็บมะม่วงอยากกวนมะม่วงแล้วค่ะดูนะคะเพื่อนๆ เสียดายมากเลยค่ะ เยอะมากเลย ร่วงทิ้งหมดแล้วค่ะ เน่าเละตุ้มเป๊ะหมดแล้ว นี่ค่ะน่าจะดีอยู่นะ นี่ค่ะ ตอนเยอะๆไม่มองเลยค่ะ ตอนเขาจะร่วงหมดนั่นแหละมาดูเขาดูสิเสียหมดแล้วค่ะ เสียดายค่ะ ไก่ก็ไม่มากินด้วยนะ เขียวเสวยต้นอายุ 30 ปีค่ะ เนี่ยต้นนี้นะอายุ 30 ปีแล้วนะคะ นานมากต้นอื่นๆตายหมดแล้วค่ะที่ปลูกพร้อมกันต้นนี้ยังอยู่ ยงคงกระพันนะคะ แถมยังลูกเยอะอีก แถมไม่ได้เก็บกินอีก มีต้นพยุงงอกด้วยค่ะนี่ต้นพยุงนะคะขาวๆเนี่ย โตเร็วมากเลยต้นพยุงนี่ค่ะ ที่บ้านเราก็มีโรงสีน้อยๆนะคะ โรงสีน้อยๆค่ะไว้สีกินเองค่ะไม่ต้องไปให้ โรงสีใหญ่เขาสีให้นะคะเราจะสีเองค่ะ พาเพื่อนๆชมนะคะ ชมสิ่งปลูกสร้างตามสวนนะคะ เก็บมะม่วงเสร็จแล้วพาเพื่อนๆเดิน ดู ต้นไม้ใบหญ้าตามสวนนะคะ ดูกล้วยก็ออกปลีอีกค่ะกล้วยออกปลีอีกแล้วสวยงามมากเลย นี่ค่ะ อุ้ยนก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  นกบินไปแล้วนกยังเนาะ นกตื่นคน อันนี้ก็หญ้า อันนี้เขาเรียกหญ้าหวานหรือเปล่าเนาะ จำชื่อไม่ได้ ไม่ใช่หญ้าหวานมันจะเป็นใบเล็กๆอันนี้หญ้าอะไรเนาะปลูกไว้ให้ไก่กินนะคะ ให้ไก่ให้วัวนะคะสวยงามค่ะ จำชื่อไม่ได้แล้วเพื่อนๆใครจำได้บอกหน่อยค่ะ ใครจำได้บอกด้วยนะคะ ลืมชื่อแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูหัวปลีทางนู้นนะคะต้นสมบูรณ์มากเลยค่ะ ต้นสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ หลังจากเก็บมะม่วงเสร็จแล้วนะคะไม่รู้มีดีกี่ลูก นี่ค่ะ ต้นกล้วย ต้นกล้วยนี่สมบูรณ์มากเลยค่ะ ออกปลีแล้วค่ะนี่ปลีใหญ่มากเลยนะคะ ออกปลีแล้วค่ะ ออกยังไม่หมดนะคะ สวยงามค่ะอู้มีกี่หวีคะเนี่ยนับไว้ก่อน 2 3 4 5 6 7 8น่าจะ8น่าจะ9ประมาณนี้นะคะ ถึง10บนอนี่ ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้นกันนะคะ ถ้าถึง10ก็โอเค น่าจะมีเห็ดฟางงอกนะคะ ในสวนเนี่ย ดูค่ะ เอาฟางมาทิ้งตามโคนต้นกล้วยเนี่ย สมัยก่อนนะงอกแล้วประมาณเนี้ย เห็ดจะต้องงอกค่ะ อันนี้ไม่เลย ไม่เลยค่ะ อันนี้ก็ต้นกระชายนะคะ ที่นารีมาปลูกทิ้งไว้ค่ะ ก็เริ่มขึ้นอีกแล้วค่ะ เริ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ เริ่มขึ้นอีกแล้ว เห็ดก็ไม่มี วัวควายทำ โอ้ ทำรั้วเราล้มหมดเลยเนาะ เขาเลี้ยงวัวแบบไหนเนาะนี่ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นก่อน เก็บมะม่วงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอามะม่วงไปล้างไปเก็บก่อนนะคะ พาเพื่อนๆชมสวน ยังไม่หมดนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องพบกันใหม่ โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ